กรอบหน้าไม่ค่อยชัด fat อะค่ะเริ่มเยอะแล้วมันทำให้ช่วงตรงเนี้ยค่ะมันแบบเหมือนตกๆนิดนึง สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนอยู่ที่ The Touch Clinic นะคะ วันนี้เข้ามาที่นี่เพื่อปรึกษาปัญหาผิวหน้าค่ะ อย่างตัวฝนเองอะค่ะ มีปัญหาเรื่องของ รูปหน้าไม่กระชับ กรอบหน้าไม่กระชับ แก้มเยอะอะค่ะ ต้องการจะลด fat วันนี้ที่จะเข้ามาที่นี่อะค่ะ ก็จะเข้ามาทำโปรแกรม Soft thermarge ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปปรึกษาคุณหมอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้คุณฝนมีปัญหาอะไรให้เดอะทัชดูแลคะ
ค่ะฝนวันนี้รู้สึกเป็นกังวลค่ะเรื่องแก้ม รู้สึกว่ากรอบหน้าไม่ค่อยชัดนะคะด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
มันก็แบบมีความหย่อนคล้อยแล้วก็แฟตนะคะเริ่มเยอะ
ค่ะ
แล้วมันทำให้ช่วงตรงนี้ค่ะ
อ่า
มันแบบเหมือนตกๆนิดนึงอะไรเงี้ย
ปัญหาของคุณฝนนะคะช่วงแก้มเนี่ยจะเกิดมาตั้งแต่ช่วงบริเวณตรงโหนกแก้มเลยนะคะพอกล้ามเนื้อมันเนี้ยตกปุ๊บจะทำให้ถุงใต้ตาเริ่มเป็นหลุมเห็นรอยใต้ตาชัดกล้ามเนื้อมัดที่มันเป็นตรงช่วงกรามอะค่ะก็จะถูกถ่วงลงมาทำให้แบ่งชั้นกันชัดเจนเป็นร่องนะคะร่องแก้มก็เริ่มเกิดขึ้นมูแนะนำตัว Soft thermarge ตัว Soft thermarge นะคะจะเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ของทางเดอะทัชนะคะที่ช่วยในเรื่องของการยกกระชับลดความหย่อนคล้อยนะคะและคืนความสดชื่นให้กับผิวผลที่ได้รับนะคะกรอบหน้าจะชัดขึ้น skin ผิวจะดีขึ้นสวยขึ้นรูขุมขนเล็กลงผิวจะดูไม่อิดโรยอ่อนล้าเหมือนที่เป็นอยู่ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ก็หลังจากที่ได้ทำนะคะ ที่เห็นได้ชัดนะตอนนี้เลยคือหน้าสดใสขึ้นมากๆ ตัวแก้มที่ห้อยๆเมื่อกี้ค่ะ ก็ยกกระชับขึ้นหน้าแบบมีเชฟขึ้นกรอบหน้าชัด เป็น V shape มากขึ้นค่ะ คาดไม่ถึงเลยค่ะว่าการที่เรามาลดแฟตอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ผิวหน้าเราช่วยเติมคอลลาเจน ช่วยเติมความชุ่มชื้นกลับขึ้นมาด้วยแบบทำให้หน้าเรากลับมาเด็กอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราประทับใจคลินิก The Touch มากค่ะ รอบหน้าก็คงน่าจะอีกประมาณ 6 เดือนค่ะ จะกลับมาซ้ำแน่นอน ก็อยากชวนทุกคนให้มาลองโปรแกรมนี้ดูนะคะ เป็น Soft thermarge ค่ะ ดีดีมากๆเลยค่ะ ลองมาปรึกษาดูกับนักกายภาพดูก่อนก็ได้นะคะ ให้คำปรึกษาดีมากๆเลยค่ะ